สบายดีพี่น้อง สุขีมันเสมอมันคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย สุขอยู่ล้นสบายบ้างคู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคา สุขกายสุขใจเด้อพี่น้องเด้อหมดทุกผู้ทุกคน ให้อยู่ดีมีแฮงบุญค้ำบุญสู้ นบสะเก้าเสาเสหัวบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่บอกมาสอนมาเนาะพี่น้องเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี วันเศรษฐีอมุตตโศกโศกหายามาพานม่านหายามาเบียด ขวัญจะไปอยู่ให้ให้จะมาลีลาลีลา ขวัญจะไปอยู่ขาให้จะมาลีลอนลีลอน ขวัญทองน้อยให้เจ้าเต้าขึ้นมา มาเยอะขวัญเอ้ย มาเยอะขวัญเอ้ย ไอ้หมอนอื่นขวัญเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ย กองกะแกงไปแกงมา ไอ้หมอนอื่นขวัญ ขวัญหาย อกขวัญอกสันขวัญหายนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่หมอนสิขอฝากเสียงลำให้พี่น้องฟังจักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ม่วนบ่ม่วนก็ฟังเนาะ คือจะร้องอยากลำได้ทำใจม่วนๆบ่ต้องคิดหยังเนาะพี่น้องเนาะ แม่หมอนสิลำผู้ไทยให้ฟังเด้อ อีน้อยลงตำต่อ สื่อ สื่อลำ <laughs> โอ้ยน้อ ละตา ท่านผู้ฟังเอ้ย บัดนี้ยายสิจาใครขอ สิน้อยลงตำต่อ เลยบ่ได้เฮียนต่อละนะ เจ้าเอ้ย โอ้น้อพ่อแม่นางส่งให้ หาเงินใส่ส่งเรียน ขายงัวเกียนพร้อมทั้งคุ้ยบักเทิกตู้หมดไปแม่บ่จม อีน้อยลวงหลอกต้มเอาไปให้ผู้บ่าวโตเจ้าเอ้อเอ้อ เอ้ยเจ้าเอ้ย โอ้ยน้อ เงินค่าเทอมหลอกล่อ นำพอเดือนสองหน พ่อแม่ทนหวังดีถอยขี้สียามแลงหาผักแพงแตงเต้า เอาไปขายส่งตลาดประกาศหัวผักบัวปอม ไปขายปอมส่งลูกสาวเด้นอ เจ้าเอ้ย โอ้ยน้อ ทั้งพ่อแม่ประเทงฟ้าว อยากให้ลูกไปเป็นครู ทั้งอีน้อยก็เลยทูผมอยากมีคนหน่อยพ่อแม่ขออยากมีนา หาเงินมาพาเอาเก็บส่งอีน้อยสนแต่อยากทองท้อตองมากหน่วยใจเทเด เฮ เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย โอ้ยน้อ บ่แม่นโตเข็นไม้ โตให้โตสวนบ่แม่นโตกลางทางบ่แม่นโตกลางบ้านอันนี้โตคนยานหาจับสายาพินผู้ใดตำก็จนวินอีน้อยกินเกิดยุงทองนอนในห้องกะวิงเวียนเจ้าเออเออ เอ้ยเจ้าเอ้ย โอ้ยน้อ สาวนักเรียนคือน้อยได้ไปลงตำต่อเลยบ่ได้เฮียนต่อละนะ ท่านเอ้ย โอ้น้อบ่แม่นต่อลาลาต่อบ้าหมู่ผู้หญิงสมัยนี้ประเทงสิ่งโสดสิ่งสิ่งให้ตำไว้เอิ้นว่าต่อหัวใส ถือผู้ใดก็จมหล่นความลาบนลอยลาว หัวอกสาวแสนเจ็บปวดต่อตำรวจมีพิษลายไปไกลไกลคอยระวังแน่เด้อ เออเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย โอ้ยน้อ ยันแต่เจ้าบาดบัง เสียท่ายันตำต่อสาวนักเรียนตกโมย้อนว่าต่อตำตอง ได้ไปเรียนอยู่ในห้องคนเดียวให้เขาซาอีน้อยพายน้ำตาลูกสาวเรียนเก่งล้นพ้นได้พันแม่นล้านเด้นอ เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย โอ้ยน้อ เอาละน้อละข้าวนี้ ลำผู้ไทยโคลากร ขออวยพรให้พี่น้องฟังแล้วให้อินตองฟังแล้วให้อินตองแน่เด้อ เออท่านเอ้ยท่านเอ้ย เป็นได้พี่น้องม่วนบ่เป็นได้ <laughs> ส่งเสียงร้องเสียงเพลงรำให้ฟังเนาะมื้อนี้เนาะ ให้พี่น้องฟัง โอ้ยจักแม่หมอนสิเว้าหยังขึ้นมาอีกเนาะ อันนี้เนาะแม่หมอนก็สิเว้าว่า สิฝากถึงนางมนเด้อมนเอ้ยแม่สิบอก คันเรื่องอยากจบทั้งหมดอยากที่สบายใจ ให้เจ้าบอกอีน้อยเนี่ยหยุดสา เรื่องทั้งหมดที่เกิดมาเนาะแม่เนี่ยบ่เคยด่าอีน้อยเด้อให้เจ้าเข้าใจเด้อที่ผ่านมาแม่บ่เคยอีบ่เคยด่าอีน้อยอีน้อยด่าแม่ก่อนเด้อ อันนี้แม่สิเว้าสู่ฟังเด้อเพราะว่า ที่ผ่านมาเนี่ยแม่เคยเอิ้นอีน้อยกินข้าวเนาะน้อยเอ้ยกินข้าวนำแม่เด้อ ถ่ายคลิปยามใดก็เอิ้นน้อยเอ้ยกินข้าวนำแม่เด้อแม่เนี่ยบ่จักหยังหูหนวกตาบอดที่ผ่านมาเนาะ อืม บ่ก็บ่เคยได้ยิน ว่านางน้อยนี่อีน้อยมันสิหายแม่บ่สิด่าแม่แม่ก็บ่ฮู้จัก เอิ้นกินข้าวเซ้ยแต่ละมื้อ กินข้าวนำแม่เด้อน้อยเด้อน้อยเยอรมันกินข้าวนำแม่เด้อลูกเด้อ พอเจ้าเอาเสียงอีน้อยออกมาแม่ได้ยิน โอ้ยอียายปอบอันนี้ เอิ้นกูกินข้าวอยู่ทุกมื้อทุกวันอีผีปอบอันนี้ เจ้าก็เลยว่าได้ยินบ่ยายหมอนลูกที่เจ้าหักเจ้าแพงเอิ้นกินข้าวทุกมื้อทุกมื้อ มันเว้าให้เจ้าแบบใดมันด่าเจ้าแบบใด ข่อยมาได้ยินในมือนั่นว่านางน้อยด่าข่อย ที่ผ่านมาข่อยก็บ่ฮู้ว่านางน้อยด่าข่อยเอิ้นกินข้าวเซ้ยที่ผ่านมาน่ะ บ่ฮู้จักหยัง ย้อนว่าคนซื่อย้อนว่าบ่เบิ่งอีหยังแล้วก็บ่จักอีหยังถ่ายคลิปไปหยังไปก็บ่สนใจ ว่าไผสิว่าแนวใดไผสิเว้าแนวใดอืมแล้วข่อยก็บ่ฮู้จักอีกว่าซุมเจ้าหายกันซุมเจ้าผิดกันนี่ข่อยก็บ่ฮู้อีกผิดกันเรื่องหยังก็บ่ฮู้อีก เจ้าเอาเสียงอีน้อยออกมาเว้าใส่ข่อย ข่อยจังฮู้จักว่าอีน้อยด่าข่อยแต่เขตนั้นมาข่อยก็กินข้าวไปเซ้ยข่อยก็บ่ให้บ่หยังข่อยก็บ่ออกโต้ออกเว้าใส่หยังมันเลย ระยะมาหลายเดือนเติบอืม แล้วก็มันก็โทรมาหา หาข่อยบาดนี้ อีน้อยนะโทรมาหายายหมอนนะ แม่เอ้ยแม่เอ้ยพังหนูก่อนพังหนูก่อนหนูขอโทษเด้อแม่เด้อหนูสิกราบแม่งามๆ ที่ลูกได้ล่วงเกินแม่ไปแล้วที่ลูกเว้าไปแล้วให้อภัยหนูเด้ออย่าให้หนูมีบาปมีกรรมเด้อ นี่อีน้อยโทรมาหาแม่ เว้าแบบนี้นะแม่ เว้านำยายหมอนซะเว้าซะแม่ซะยายหมอนเนาะมันบ่เป็นแม่เนาะยายหมอนอืมโทรมาหายายหมอนล่ะเอ้ย แม่ก็บ่ได้หายหยังก็เว้ากันดีๆ บ่เป็นหยังดอกลูกเอ้ย ผิดแล้วก็ผิดไป ให้กันไปจะสิอยากมีความหายความยากแม่บ่อยากหายอยากยากบ่อยากผิดไผ เฒ่าแล้วบ่ได้ด่าไผบ่ได้ว่าไผคันลูกคิดได้ก็ดี ก็เว้าแบบนะ ไม่ได้หายหยัง หลังจากนั้นมาได้บ่จักมื้อบ่พอฮอดอาทิตย์ อีน้อยมาด่าแม่อีกมาด่ายายหมอนอีกอืม พังเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่หมอนเว้าสู่พังเด้อนี่ ยายหมอนเว้าสู่พังเด้อเรื่องราวมันน่ะนะ ยายหมอนเนี่ยบ่เคยด่าอีน้อยมาแต่ผ่านมาบ่เคยด่าเด้ออีน้อยเด้อด่าเด้อพี่น้องอาจจะได้ยินเนาะนางมนเอาเสียงยายหมอนเอาเสียงยายน้อยออกนะอีปอบมึงเอ้ยมึงเอิ้นกูกินข้าวเฮ็ดหยังเอิ้นกูกินข้าวทุกมื้อทุกมื้อ อีห่ามึงเอ้ยกูรำคาญพี่น้องได้ยินบ่ นางมนเอาเสียงนางอีอีน้อยออกค่ะสุดนั่นนะแม่มอนก็คิดในใจก็เก็บไว้ในใจนี่แหละก็บ่เว้าหยังอาว่าไป ก็สร้างไปทั้งๆที่ว่าเฮาหวังดีแล้วก็เขาบ่หวังดีกับเฮาแม่มอนก็คิดได้ก็แค่นั้นก็บ่ตอบบ่ได้โต้หยังได้ยินอันนั้นมากับพี่น้องได้ยินบ่แม่มอนบ่ได้เคยออกมาตอบมาโต้เลยหลังจากที่ว่านางมนเอาเสียงนางน้อยออก บ่ได้เคยออกมาตอบมาโต้เลย โทรมาขอโทษก็ให้อภัย บ่พอได้อาทิตย์ฮอดบ่สามมื้อสี่มื้อสามมื้อสี่มื้อนี่แหละ สามมื้อด้วยสามมื้อ มาด่า ยายหมอนอีกแล้วยายน้อยเออ บ่เข้าใจคือกันอันนี้ก็เลยด่ามาตลอดตลอดเท่าทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ก็เงืดพวกหัวอยากแตกอยู่นี่ มันคิดได้จังไดมันจะมาด่า โอ้ยตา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 ย ที่เคียงน้อยออกมาหันออกมาปกป้องครอบครัวผู้ที่มีพระคุณ เพิ่นกับเมื่อยพังเนาะพี่น้องเนาะควรเข้าใจน้องเคียงเด้อนี่นะ ก็คือการกำลังจ้อยคือการไปด่าแม่เราเนาะ อีขี้ทุกอีเฒ่าอีขอทานจังสั่นจังสี่ไปด่าแม่เราเนาะเราเบิ่งคลิปอยู่แล้วมีเกิดเรามีโทรศัพท์เนาะ แล้วก็ออกมาตอบโต้แล้วก็มาปกป้องแม่เราอืม อันนี้ก็คือการคิงหน่อยคือกันแล้วก็ออกมาปกป้องแม่เรา ปกป้องยาย สิเห็นได้ก็ตัวเองพาเขาด่าเขาก็ด่าน้ำก้นโต โตด่าไปได้มันก็ด่าแบบนั้นคิงมันบ่เป็นด่าเด้ ฐานบ่เอาเสียงอีน้อยออกมาเนี่ยคิงสิบ่เป็นด่าเลยได้พี่น้อง ต้องเอาเสียงอีน้อยออกมาด่าตามก้นอีน้อย เออคิงจังด่าเป็นสิด่าด้วยปากปากสะสอก คิงด่าบ่เป็น ต้องเอาเสียงอีน้อยออกมาพร้อมได้ด่าน้ำหลังเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจเด้อ มันด่ามากก็ต้องด่าไป คิงก็บ่ได้ยอมเด้อเด้อบาดนี่เด้อ คิงมีการศึกษาพอ เรียนรู้ แต่ผู้ใหญ่มากล่าวเล่าเด็กหน่อยนี่ มาให้เด็กหน่อยถอนงอกนี่ มันบ่เป็นความผิดของเด็กหน่อยเด้อพี่น้องความผิดของ อีเฒ่า มันบ่มีคุณสมบัติพอบ่มีมารยาทมันบ่สมที่เป็นแม่สีเรือน เออมาด่ายายเขามาด่าแม่เขาสดสดสดอีข้ามขี่จังสันอีข้ามขี่จังสี่บักเบิ้ลขี่ยาบักเบิ้ลขี่มามีแต่บักขี่มามีแต่บักขี่ยาแล้วเขาไปขอมึงกินบ่อีน้อยที่มึงว่าออกมาเนี่ยฮะ ฮะ เขาไปขอมากินบ่ มันคือว่าให้เขาคักแท้ เออ กูยังใส่อีหลามาจัดมึงอีกอยู่นี่มึงเว้าใส่มันนี่ เออกูบ่เคยดอก สิไปหาสีลูกขอกลูกเคยนะคนหักกันแพงกันลูกเต้ากับลูกขอสมัติสมมากับดมหอมกันเป็นของธรรมดา มันบ่ผิดมันมีกันอยู่ทั่วโลก อืม หอมกันดมกันน่ะ บ่คือมึงมึงน่ะสีโลดแม่นบ่ เออกับผัวอีบี้กับผัวอีเสียน่ะ สีโลดมึงฮะ คุยบักเยอรมันมันบ่แข็งมันเฒ่าแล้วมึงผัดมีอีหยังซ้ำมึงอ่ะถูกพ่อสีตายอีน้อยมึงกูบ่ฮู้นิสัยมึงบ่กูบ่ฮู้สภาพครอบครัวมึงบ่มึงอยู่แบบใดนะ มึงกินบำนาญผัวมึงบ่พอพัน ยูโร เงินเฒ่านะเขาได้แค่หกร้อยเจ็ดร้อย กูสิบอกให้ มึงอย่ามาอวดเถอะ เออมึงก็จำเจกินแต่อยู่ในเฮือนกิน แต่ของบ่สดๆมึงกินของสดคือกูบ่ อืมกูนี่กินของสด อันนี้ยายหมอนเว้าเฉพาะอีน้อยเด้อพี่น้องเด้อเว้าเฉพาะอีน้อยผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ บ่เว้ามั่วเด้ออืม มึงอย่ามาเว้ามึงสร้างปัญหาปัญหา มึงออกมาคลิปใด ร้านกูจัดมึงคลิปนั่นกูสิบอกให้นี่ แล้วก็นางมนก็ให้เข้าใจเมียนเด้อตัวนี้เด้อ คอยบ่ค่อยด่า เรื่องที่ยุดทั้งหมดเรื่องที่เกิดทั้งหมดแม่นขึ้นกับเจ้าเบิดเจ้าให้เขาด่า จัดมันรอดพี่พาจัดมันรอดพี่มน อืม เจ้าได้เบ้าบอกคำนี่ กลับประเทศลาวยามใดสิเอาบ้านยายหมอนแตกสลายขาดเจ้าได้ยินเจ้าเว้าบอกคำนี่มาคันว่าบริจาคขาแม่นี่ โทรไปประเทศลาวนี่ข้าวเดียวบ่ได้ยากได้หมื่นเดียวเท่านั้นนี่มีหมดคลิปเสียงอยู่น้ำข่อยมีหมด เออเจ้าเว้าไปได้ให้แม่มีหมด เจ้าบอกให้อีพาอีน้อยด่าข่อยก็มีหมดจัดไปโลดเอาเจ้าอักเลือดไปพุ่นน้ำตายไปโลดจัดไปโลดพี่พาพี่น้อย อืมไผบ่ได้ยินทั่วโลกเลยออกมาเว้าเลยนะ เว้าให้ทั่วโลกได้ยิน เอฟ ซี ทั่วประเทศได้ยินเลย เออ มันขึ้นกับเจ้าหมดเรื่องที่จบทั้งหมดคือเจ้าผู้เดียวข่อยสิบอกให้นี่นางมน อืม อันนี้เขาเป็นผู้ซอยน้ำเจ้าเจ้าพาเขาซอย อืมบอกให้เขาเว้าบอกเขาด่า อืมใส่หายป้ายสีข่อย ใส่หายป้ายสียายหมอน เออ เจ้าอยากสงบแต่เจ้าคือบอกให้เขาโหลดโอ้ยพี่น้อยพี่พาเอ้ยจะไปด่า อืมยายหมอนเด้อเราบ่ได้ด่าซึ่งเจ้าที่ผ่านมาเราก็บ่ได้ด่าซึ่งเจ้า อืมมิซึ่งเจ้าด่าเราอืม บอกนะนี่บอกเบิ้ง ออกมาบอกเบิ้ง อืม ข้าเจ้าจากด่าด่าข่อยพีมาหายข่อยพี่เด้อเรื่องทั้งหมดก็ขึ้นกับข่อย นำพาซุมเจ้าเบ้า ใส่หายป้ายสีแม่ นี่ ให้เขายุดมัดทุกซ่องแต่ละซ่องออกมาด่าน่ะ แห้งออกมาออกมาด่า
เออแห้งยกให้ทุกซ่องออกมาด่าเลยเดี๋ยวนี้ เจ้าออกมาเบ้าเบิ้งคำนี่ อืม ท่านเจ้าจะด่าด่าข่อยเด้อพี่น้องเด้อมาด่ามนเด้อเอากับมนนี่ผู้ผู้เดียวนี่บ่ต้องเอากับยายหมอน อืม ยายหมอนบ่เคยด่าเจ้าพี่พายายหมอนบ่เคยด่าเจ้าพี่น้อย ที่ผ่านมาเจ้าด่าแล้วก่อน อืมแล้วก็เรือพังเรืออดเราจะออกมา เว้าออกมาเบิ้งคำนี่หนนะเว้าออกมาเบิ้งดูย อืม พี่น้องได้ยินบ่ผ่านมา ยายหมอนเคยด่าอีน้อยบ่ อืมมีแต่อีน้อยเด้อด่ายายหมอนเด้อ อืมเอิ้นมันกินข้าวกับพิษมันบ่ฮู้จักว่า สิเป็นแบบนี้เนาะก็หักแพงสำลูกสำเต้าก็เห็นว่าเออ เอฟซีลูกสาว เอฟซีนางมนอืม ก็เลยนับถือ อืมบ่จักว่าสิเป็นแบบนี้เนาะ ให้เข้าใจขึ้นนั่นเด้อพี่น้องเด้อ อธิบายให้ฟัง คิงคิงออกมาขอถอนหงอกมาถือแล้ว มันก็เป็นกับมึงเนาะถ้ามึง บ่เว้าให้เขาสั่นจิเนาะมันก็จะเอาแตดยาวมึงเลยที่พาดปากมึงอีน้อย เออมึงเอาให้มันบักกระเทยบักแตดยาวสั่นสี่นะเดี๋ยวมันจะเอาแตดยาว เบ้อปากมึงแหละบาทนี้นะ ยังพันเว้าออกตัวนี้ฮะเดี๋ยวมันก็เว้าออก อ้าวคลิปนี้ก็แม่หมอนขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ ให้ส่องน้องน้ำขี้ยายหมอนเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งเมื่อทุกผู้ทุกคนบาย